สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมก็บอยในช่อง TheMr.Iseeyou วันนี้เรามาทำเกาะแมยูจินเนาะ ใช่เกาะแมยูจินนั่นแหละเป็นเกาะ145ฮะ ปั๊บ ปั๊บเฮ้ยออฟง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห ออฟง่ายน่ากลัวเปล่าวะ เออเว้ย ออฟง่ายเกินไปเปล่าวะ ออฟง่ายเกินไป ออฟง่ายมันน่ากลัวนะครับทุกคน เลย อันนั่นไง กูนึกแล้ว ออฟง่ายๆมันน่ากลัว กูนึกแล้วแพทนี้ แพทไม่มี5เปอร์แล้ว เออแพทไม่มี5เปอร์แล้วยับยิ่งกว่าเดิมอีกนะไม่มี5เปอร์ อันนี้เกาะเหลือๆเกาะเหลือๆเกาะเหลือๆทำไว้เล่นๆเกาะเหลือๆจะทำไว้เล่นๆนะฮะ อะไรวะ ไม่นึกไม่ฝันว่ามันนั้นจะเป็นอย่างนี้ เกาะแมวจีนอุตส่าห์หามาได้นะเนี่ยโอ้ อ๋อ เอ้า บวก3แหกโอ้โห พระเจ้าช่วยกล้วยบวชชีเดี๋ยวผมไปหาของก่อนนะแป๊บนึง เฮ้ย มาเจอชุดกระบี่ว่ะ ดึงว่ะ 35M อะไรวะเนี่ยบอยเล่นอะไรอีกแล้วเนี่ยชุดกระบี่ครับ 35M 35M M อันนี้ชุด160หมดเลยไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยนี่150 150เกาะไม่มีเกาะแม่เลยอ่ะ เซียน5เซียน6เซียน5เซียน6เซียน เออ ไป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  ไปไปไป ไปไปไป ไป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  ล้อมก่อนล้อมก่อน ยับเป้าวะ เฮ้ยเอาเรื่อง เอาเรื่อง ใส่ออฟยังง่ายอยู่นะผมมองว่าแต่ตอนบวกนี่แหละแหกกระจายเลย เฮ้ย เอาเรื่องตอง3เลยฮะ เออตอง3แล้ว บวก1บวก2บวก3เดี๋ยว บวก4เอาเรื่อง อ๋อมันใส่ไม่ได้ว่ะ บวก5ยังอยู่ฮะ บวก5ไว้ก่อน บวก5ไว้ก่อนเว้ยอันนี้ชุดอะไรกระบี่ไหม กระบี่150 393หรอ ชุดที่ใส่อยู่313โอเคเยอะกว่าแล้ว ชุด150ทำชุด150ไปแล้วบอย นะครับเจอต้องทำไว้อะต้องทำบวก5ไว้ ของ150ทำไว้ก่อน เชื่อ ตังเริ่มเหลือน้อยแล้วว่ะ เอาเรื่องมาเจอชุดทัวร์นะฮะ ทัวร์นาธรรมจัดไป ฮันกวางหญิง150จัดไป แล้วแพท5เปอร์มึงไม่ทำของมึงมาทำแพทที่ไม่ได้5เปอร์ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เอาแค่บวก5ทำให้ได้บวก5ไว้ทำของไว้บวก5ก็ชื่นใจแล้ว เนาะ บวก5ไว้ก็ชื่นใจ นี่ ใส่ออฟ ป้าเอาเรื่องเอาเรื่อง ทำของ150ออแพงว่ะ เอาเรื่อง ใส่ออฟไม่ติดเลยกูใส่คุมอะไรอยู่ โอ้โห ออฟแม่งอย่างเดือด เอาเรื่อง เถื่อนว่ะ เฮ้ย ใส่ได้ครบ5 3 4ออฟแล้ว50ก้อนใช้หมดเลยบอย เอาเรื่อง เอ้ย เดี๋ยว5ก้อนสุดท้าย เอาเรื่องว่ะทำไมชุดทวนบางว่ะชุดฮันกวางว่ะ32ทำยังไงก็ได้ให้ได้บวก5เว้ย เอ้ยไม่ใช่24 30บวก1บวก2บวก3บวก4บวก1บวก2บวก3บวก4บวก5มันต้องใช้อวบบวกแบบใหม่ฮะเราใส่ยัน บวก5โอเค บวก5ล้มเหลวไปแล้ว1อัน เอียงว่ะ โอ้โห ชุดทวนได้มานะครับชุดฮันกวางหายไปนะฮะ เรามี8ตัวชุดแม่เนี่ยเราต้องทำ1 2ตัวเลย ทำอัปเกรดใหม่ของ150หมดเลย เพราะว่าถ้าเราทำของ150ใหม่หมดเนี่ยเราจะสู้ monster ได้ดีขึ้น ผมเลยต้องทำของ150เผื่อไว้แล้วเนี่ยเผื่ออนาคต กระบี่ทวน เราจะเจอของอย่างอื่นไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เราเจอพวก160ป่ะ เฮ้ย150สิเราต้องหา150 ฮาลินเหรอไม่ใช่ นินจาไม่ใช่ชุด โอ้ทำไมร้านนี้ขายแพงจังวะ ร้านนี้ขายแพงตัวละ100ไม่เอาเราเอาราคาถูกถูก เซียนเดิมๆถูกๆไม่มีของที่ต้องการ ชุด150อันนี้ร้านนี้มีปะ กระบี่เหรอไม่เอานินจา อ๋อร้านที่เราดูตอนแรกใช่ไหม เฮ้ยนวล80ไม่มีเหรอ อยากได้บ้าง อยากได้ธรรมะ แม่งฟาร์มของทีไม่ทำอะไรฮะเอามาบวกของเล่นอีกที หายากจังวะ พวกเองฟาร์มไม่ drop กันเหรอ ของ140ของ140แม่งมองเป็นทางผ่านแล้วฮะตอนนี้ ไอ ของแท้ของแท้ต้องรอ ดูของ150กัน มันอาจจะหายากแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องรอจบเทศกาลการคูณการ buff นี้ก่อนคนน่าจะเอามาขายอยู่ นะพวกเซียนสูงๆน่าจะเอามาขายตั้งร้านไว้145เพียบเลย เกราะผมเริ่มเปลี่ยนเป็น145เกือบทุกตัวแล้วตอนนี้เหลือของเมนะ2ตัวหาไม่เจอเลยครับ หาร้านที่ขายไม่เจอเลย นะ เซ็ต150โอ้โหชิ้นละ1,000กว่าสูงไป1,800เลยอ่ะ1,800ทำเองไม่ต้องออฟ6ก็ได้ ไม่ต้องออฟ6ผมก็ใส่ได้ไม่ต้องกลัว แขนเท้า150วะเนี่ย โหราคาสูงมัน อ๋อ นี่ของ60อันนี้150หายากอะ มันเริ่มไม่มีว่ะ ต้องรอคนมาตั้งร้านขายทุกคนวันนี้เราเจ็บพอสมควร เจ็บหน่อยนะน้องนะ เจ็บนิดนิดหน่อยนะน้องนะ145 3,000ชุด150หายากจัง เราไม่รีบเราทำของ150แบบชิวๆไปก่อนตอนนี้140 150โอเค มีหมอชายด้วย เฮ้ยมีดาบด้วยโอเค เจอ2อาชีพฮะ อ่ะ นะครับ เจอหมอกับดาบอีกแล้ว เฮ้ยเจอพลางๆมันก็ดีนะเราก็ได้ทำของไปเรื่อยๆทำยังไงก็ได้บวก5ไว้ก่อนไง เผื่อข้ามบวก5ไว้เผื่อข้ามไม่คิดอะไรมาก ติดบวก8นี่ก็หรูหรามาเห่าแล้วแต่ถ้าติดเยอะไปกว่านั้นถ้าบวกได้ติดเยอะไปกว่านั้นก็ แหลมสิ แหลมสิครับ ตังจะหมดอีกแล้วนะ จ่ายตังเก่งเหลือเกิน ค่อยฟาร์มขายของเอาจังหวะนี้ เราทำคลิปเล่นก่อนเดี๋ยวหาว่าผมหายไปหายจริงแน่นะผมก็ยุ่งอยู่นะช่วงเทศกาลเราจะไม่หยุดไง นะฮะเราจะดูแลนักท่องเที่ยว ชุดหมอก็แม่งทำ106 150ทีเดียวเลย140ทั้งมันแหละ มึงติดทุกก้อนเลยเหรอหมอ เออกูก็ว่าอยู่ มึงก็ติดดีเกินเมื่อกี้อะ ติดดีคุณจูกูใจหายไง ปับ เฮ้ยดีเกิน บับ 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 แหกกระจาย แหกกระจายเลยจาน โอเค ชุดหมอมันจะเบาบางหน่อยนะ ไม่ชุดปัจจุบันเนี่ยกันอยู่100กว่าพอใส่ทีกัน300กว่าเลยอะ โอเค ใส่ออฟคอปเรียบร้อยนะฮะ เฮ้ย เมื่อกี้เราทำชุดอะไรวะที่ทำไปแล้ว ฮะ ชุดทวน ใช่ปะ ชุดทวนกับชุดอะไรอะ ลืม เราทำไปแล้วชุดทวนกับชุดอะไร เดี๋ยวเราไปดูในคลังก่อนแป๊บนึง เราทำชุดดาบซ้ำปะ นี่ชุดหมอ เดี๋ยวเราไปดูก่อนครับ ไปดูก่อนเนอะ ไปดูก่อน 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 อ๋อ ชุดกระบี่ กระบี่กับทวน อ่ะ ถ้าเราทำบวก 5ได้ 2 ตัวนี้อะ ก็เหลืออีก 4 ตัวใช่ป่ะ เออเว้ย เอาเรื่องนะ ถ้าเราทำได้นะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง เรื่องวุ่นวุ่นของคนทำของ 150 อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ทำของ 150 แล้วทำไมแพทตอนมีแพทมึงไม่ทำ มึงมาทำตอนไม่มีแพทวะ ชุด 150 ตัว 35M ที่ตั้งราคาขายเราก็รับราคานี้เลยเนาะ บับ บวก 1 บับ บวก 2 บับ บวก 3 เอ้ย บวก 3 ล้มเหลวว่ะ ไปแล้วชุดหมอกู โอเค บวก 4 ยังอยู่นะฮะ ต้องใช้แบบใหม่อะเนี่ย บับ หายากว่ะ หายากว่ะ แหกกระจายเลย โอเค คลิปนี้เราจบแค่นี้ก่อน เราผ่านเงินไปแบบ 400 กว่า M ไหม น่าจะประมาณนั้นครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ บ๊ายบายครับ